สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเดี๋ยว Avengers อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับวันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมา Review ตัวละครนะครับ ที่มีชื่อว่า Desperado นะครับ
ครับ
ครับ
เท่มากครับตัวนี้ ถือสองปืน
ครับผม ก็ขอจบการ Review เพียงเท่านี้ครับ
<laughs> อีกอย่างครับ ส่วน basic การตีนะครับ
ไอ้เมื่อบอกอยาก
basic การตีจะตีทั้งหมด4ฮิตครับ ตัวนี้เป็นสายยิงไกลนะครับ มาดูการตีใกล้ก่อนครับ ตีใกล้เป็น4ฮิตครับ แล้วที่สุดท้ายเราจะกระโดดขึ้นไปนิดหนึ่งนะ นี่ฮะโดดขึ้นไปแล้วถีบได้ แล้วก็ยิงได้ต่ออีกนะครับ มาดูการยิงของตัวนี้ครับ กระสุนของตัวนี้จะมีทั้งหมดเนี่ย15 นัดนะครับ สามารถกดดีค้างเพื่อเล็งนะ เนี่ย แล้วก็ยิงได้นะครับ การยิงเนี่ยต้องกดดีนะครับ ดีย้ำๆนะ จะยิงได้ทั้งหมดชุดละ5 นัดนะครับ แล้วก็ระหว่างยิงเนี่ยสามารถแดชได้นะครับ เนี่ยโดยการกดเคลื่อนที่นะ
ครับ
เนี่ยครับ ก็คือยิงแล้วก็กดลูกศรครับ มันก็จะแดชไป ตามทิศที่ลูกศรเรากดนะครับ ก็มาดูการ dash attack ครับ dash attack นะครับ ถ้ากดดีทีเดียวเนี่ย จะเป็นการตวัดปืนไปหาคู่ต่อสู้นะครับ นี่ครับ สามารถยิงต่อได้นะ นี่ครับ แล้วถ้ากดวิ่งแล้วกดตวัดปืนแล้วกดดีค้างเนี่ย จะเป็นการเนี่ย โดดขึ้นไปยิงข้างบนครับ
ครับ
นี่อันนี้ถ้ากดดีค้างเนี่ยวิ่งแล้วกดดีค้างเลยจะเป็นการโดดขึ้นไปยิงเลยนะ แต่ถ้ากดดีปุ๊บแล้วกดค้างเนี่ยจะเป็นการยิงอีกทีนึงทำให้คู่ต่อสู้นั่งด้วยนะครับ ก็ถ้ากดอย่างเงี้ยจะเสียกระสุนทั้งหมด3นัดนะครับ สามารถระหว่างที่กดดีค้างเนี่ยสามารถกระโดดได้นะครับนี่ครับ ก็มาดูตัวนี้ตัวนี้จะกระโดดได้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ นี่ครับ แล้วก็การกระโดดยิงนะครับ ถ้ากดดีทีเดียวจะเป็นการถีบคู่ต่อสู้นะครับสามารถถีบได้2ครั้ง ประมาณนี้ อันนี้คือยิงเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ย แล้วถ้ากดกระโดดแล้วกด ดีค้างจะเป็นการเล็งคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงนะ เนี่ยครับถ้าปล่อยแล้วมันก็จะยิงนะสามารถยิงได้สูงสุด3ครั้งนะครับต่อการโดน1ครั้ง ถ้าคู่ต่อสู้โดนทั้งหมด2นัดก็จะล้มนะครับ นี่ครับ ดูที่ skill เลยครับ skill นะครับ skill Q skill แรกเนี่ยจะเป็นการ ต่อยคู่ต่อสู้นะครับแล้วติดระเบิดไปคู่ต่อสู้ด้วยนะครับคู่ต่อสู้ก็จะมึนนะครับแล้วก็วิ่งหนีครับ นี่ครับ แล้วก็จะระเบิดครับตู้นะครับ คู่ต่อสู้ที่ ไหนคุณโทนี่วิ่งตามคุณตุ้ยทีดีนะครับ
ครับ
อยู่ใกล้เขาครับ
มุ้ยครับมุ้ย
อุ้ยครับ
<laughs>
ครับ
คุณเดี๋ยวคุณวิ่งตามเขานะครับ
ครับ
นี่ครับมันจะโดนเพื่อนด้วยนะครับ
วิ่งแทบไม่รู้ทางครับ
เอามาดูที่ skill หมวกครับ skill หมวกจะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะก็ลอยแล้วก็ยิงลงมา ตามที่ที่เราเลือกนะ สามารถเลือกพื้นที่ที่ยิงได้นะครับ
เท่อะฮะเท่อะฮะ
ตัวนอนก็โดนนะครับ
เราทำให้นอนนี่ครับใช่
เนี่ย ตัวนอนก็โดนยิงด้วยนะครับ สามารถกระโดดใช้ได้นะครับ
ครับ
นี่ครับ เรามาดูที่ skill ชุดครับ skill ชุดนะครับจะเป็นการกวาดยิงรอบตัวนะครับ ใครที่โดนกระสุนเนี่ยจะนั่งลงไปนะดูนะ
<laughs>
คุณก็ให้โดนเลยโดดพร้อมกันเลยนะฮะ นี่ครับ ใครที่โดนกระสุนก็จะนั่งลงไปนะ สามารถกระโดดใช้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวที่นอนก็โดนนะครับ อันนี้คือไม่โดน <laughs> ไม่ครับ
ทำไมผมนอนนี่ครับ
นี่ครับตัวที่นอนที่โดนก็จะกลับมานั่งนะครับ แล้วก็มาดูที่ skill อาวุธครับ skill อาวุธเนี่ยจะเป็นการยิง รัวๆนะครับเราต้องกด D ด้วยนะครับถ้าเราไม่กด D จะยิงทีเดียวนะ เราต้องกด D ย้ำๆเพื่อยิงนะครับ นี่ครับจะยิงได้สูงสุดทั้งหมด7 combo นะครับ แล้วก็ skill นี้สามารถเลือกทิศทางระหว่างยิงได้นะครับ นี่ครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ยิงไปกลับเลยนะครับ ก็ตัวนี้ถือเป็นสายยิงไกลที่เล่นได้สนุกอีกตัวหนึ่งนะครับด้วยการเนี่ย เล็งแล้วก็ dash เล็งแล้วก็ dash นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ยิงได้รวดเร็วนะครับ ถ้าเรากด เนี่ยฮะ กระเด้งไกลด้วยนะครับ ระยะนี้ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ เนี่ย คุณอยู่เฉยๆก็ได้ครับ
หนีมันใส่โต้งเนี่ยครับ
ดูระยะนะครับเนี่ยระยะค่อนข้างไกลพอสมควรเลย นี่ครับ ยังไงก็ลองไปเล่นได้นะครับตัวนี้ ก็ขอจบ
เท่ดีครับผมว่า
ใช่ครับ ก็ขอจบการ Review ไปเท่านี้ครับ ไปแล้วครับฟอกจระเข้ไปครับ
สวัสดีครับ